ผู้บังคับการภูธรจังหวัดยะลาสั่งยกระดับรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ขั้นสูงสุดค่ะหลังจากที่มีกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ลอบขว้างระเบิดไปป์บอมบ์ใส่ป้อมตำรวจในเขตเทศบาลแต่ว่าพลาดตกบนถนนนะคะก็เป็นเหตุให้ชาวบ้านนั้นได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ภายหลังผู้ก่อเหตุนำระเบิดขว้างชนิดทำเองหรือว่าไปป์บอมบ์ขว้างใส่ป้อมจุดตรวจตำรวจบริเวณทางพาดรถไฟถนนสิโรรสเขตเทศบาลนครยะลาเป็นเหตุให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายคนหลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนได้เร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพของสองผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ โดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเปิดเผยถึงความคืบหน้าของเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเบื้องต้นได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้ครบถ้วนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งหลักฐานเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่เชื่อได้ว่าน่าจะสามารถติดตามสืบสวนสอบสวนได้ต่อไปค่ะ สำหรับมาตรการในการป้องกันนะคะก็ได้มอบหมายให้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนั้นไปประชุมร่วมกับทางกรมน.จังหวัดและฝ่ายทหารและในวันนี้ก็จะมีการประชุมเพื่อวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดยะลาเพิ่มเติม
ชับผ่านทางหัวหน้าชุด นะครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ให้ลงไปกำกับไปสั่งการ ไปควบคุมดูแลการปฏิบัติ ของ ทุกชุดนะครับในพื้นที่ ให้เกิดความปลอดภัยในเขตชุมชนเมืองให้มากที่สุดนะ
สำหรับการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดขณะนี้นะคะได้ให้ชุดสืบสวนสอบสวนดำเนินการติดตามอยู่ค่ะซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็กำลังให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นเก็บข้อมูลจากภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมโดยหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อคืนก็ได้มีการกำชับกำลังในพื้นที่ผ่านทางหัวหน้าชุดและผู้บังคับบัญชาทุกระดับค่ะให้ลงไปกำกับสั่งการควบคุมดูแลการปฏิบัติการของทุกชุดในพื้นที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในเขตชุมชนและเขตเมืองให้ได้มากที่สุดค่ะ